มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอเชิญร่วมงาน ครบรอบวันสถาปนามหาวิทยาลัย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปีมหาจุฬา พัฒนาปัญญาและคุณธรรม นำสังคมสู่สันติสุข วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิธีสวดมนต์ ทำวัดเช้า ปฏิบัติธรรมออนไลน์ถวายอุทิศเป็นพระราชกุศล แด่บูรพมหากษัตริย์ และทำบุญอุทิศ แด่บูรพาจารย์ของมหาวิทยาลัย พิธีทอดผ้าป่าสมทบ กองทุนพัฒนามหาวิทยาลัย ประกาศรายนามผู้ได้รับโล่เกียรติคุณ และเกียรติบัตร กองทุนพัฒนามหาวิทยาลัย ร่วมรับฟังปาฐกถาพิเศษเรื่อง มหาจุฬากับการพัฒนาปัญญาและคุณธรรม โดยพระพรหมบัณฑิต ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ กรรมการมหาเถรสมาคม อุปนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ภาคบ่าย ปาฐกถานำเรื่อง มหาจุฬากับการพัฒนาปัญญาและคุณธรรม โดยพระธรรมวชรบัณฑิต ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เปิดเวทีเสวนาทางวิชาการระดับชาติและนานาชาติ พร้อมกันสองห้องเสวนา ทั้งภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ online meeting แอปพลิเคชัน Zoom สามารถรับชมการถ่ายทอดสด ผ่านทาง live streaming เว็บไซต์ Facebook และ YouTube ของ MCU TV สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โทรศัพท์ ศูนย์ สาม ห้า สอง สี่ แปด ศูนย์ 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 ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ห้ามพลาด งานครบรอบสถาปนา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปีมหาจุฬา พัฒนาปัญญาและคุณธรรม นำสังคมสู่สันติสุข